สวัสดีครับ วันนี้เรามีข่าวคราวเกี่ยวกับมือถือจอพับของทาง Samsung แต่เป็นรุ่นประหยัดนะครับ ตัดลดสเปคไป คาดว่ามันจะใช้ชื่อว่า Galaxy Z Fold 6 FE นะครับ ข่าวนี้มันเริ่มจากทาง ET News นะครับ เป็นข่าว จากฝั่งทางเกาหลี อันเนี้ยผมใช้ตัว Translate นะ แปลมาจากภาษาเกาหลีให้มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เขาจั่วหัวมาประมาณว่าตอนนี้ ในเรื่องของการทำตลาดมือถือจอพับในจีนเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่ยากมากๆนะครับ แล้วที่สำคัญคือ Samsung เองเนี่ย ในจีนจอพับก็สู้เจ้าตลาดไม่ได้นะครับ แถมยังเจอ Apple คอยที่จะแบบแย่งยอดขายอีกนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ Samsung จะต้องพลิกเกมนะครับ เขาก็เกริ่นมาประมาณว่าตัว Galaxy Z6 Series เนี่ย Z Fold 6 Z Flip 6 เนี่ยมันมีความเป็นไปได้นะครับว่าเขาจะมาพร้อมกับตัว ที่เรียกว่าราคาถูกลงตัดลดฟีเจอร์บางประการออกไปนะครับ แต่ข่าวนี้จริงๆมันมีข้อมูลเกี่ยวกับตัว Z Fold 6 FE น้อยมากๆเลย มันเป็นแค่เหมือนการคาดการณ์ของนักข่าวเท่านั้นนะครับ ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะพูดถึงว่าในจีนเองนะครับไอ้มือถือจอพับที่ขายดีมากๆในจีนเนี่ยมันคือ Mate X5 นะครับ แล้วก็ตัว Mate แล้วก็ตัว Huawei ตัว Pocket 2 นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ มันขายดีมากๆสำหรับมือถือจีนนะครับ ผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับสำหรับตัว มือถือ Huawei ที่ขายดีในจีนเนี่ยไอ้มือถือจอพับเนี่ยระดับท็อปนะครับ Huawei ติดอันดับท็อปเลยนะครับ ได้ส่วนแบ่งการตลาดสูงมากๆเลยนะครับสำหรับตัว Mate X5 เนี่ยเป็นผู้นำเลยนะครับในตลาดมือถือจอพับในประเทศจีน ซึ่ง Mate X5 มันไม่เข้าในไทยนะครับ ตัวนี้ได้ Market Share ไปทั้งหมด 37.4% ทีเดียวนะครับ ถือว่าสูงมากๆ แล้วก็ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ในขณะที่ตัว Samsung เองเนี่ยนะครับเป็นอันดับ 4 นะครับ มียอดขายอยู่ที่ประมาณ 11% เท่านั้นเองนะครับสำหรับตลาดมือถือจอพับนะครับ ส่วนอันดับ 2 อันดับ 3 อันดับ 5 เนี่ยเป็นของ Oppo นะครับ Oppo น่าจะเป็นตัว Find N3 Find N3 Flip นะครับ ได้ Market Share ไปตั้ง 18.3% เนี่ยตามด้วย Honor นะครับ 17.7% ก็น่าจะเป็นตัวMagic V2 นะครับ ตัวนั้นโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ตามมาอันดับ 5 เป็น vivo เองนะครับ ซึ่งอันเนี้ย Samsung อยู่ในภาวะที่มันดูไม่ดีแล้ว เพราะจีนเป็นตลาดที่ใหญ่นะครับ ใครขายมือถือในจีนได้ดี ยอดขายก็จะพุ่งกระฉูดไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยอาจจะแก้เกมด้วยการทำมือถือ จอพับ ที่ราคาน่าจะถูกลงแล้วกันนะครับสำหรับตัวสเปคคร่าวๆ แต่จริงๆมันเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ของทาง ET News นะครับของนักข่าวเขาเองนะครับเขาบอกว่ามือถือจอพับตัวนี้ที่เป็นตัว Z6 Series เนี่ย นอกจาก Z46 Z Flip 6 นะครับไอ้พวกนี้มันจะมาพร้อมกับการใช้ AI นะครับ AI นี่คือเป็นเหมือนกับว่า Samsung พยายามให้มันเป็น Game Changer ของเขาในปีนี้นะครับ ก็สังเกตดู S24 Series เนี่ยเปิดตัวมาแทบไม่โปรโมทเรื่องอะไรเลยนอกจาก AI พวก Circle to Search ต่างๆอันที่พวกนี้ มันจะอยู่ในการโปรโมทของมือถือ Samsung ในปีนี้นะครับ ซึ่งเชื่อว่าตัว Z6 เนี่ยอาจจะมีการอัปเกรดให้ AI มันทำงานได้ดีมากขึ้น เพราะว่ามือถือเป็นสาย productivity อยู่แล้วนะครับ การที่มี AI เข้ามาช่วยให้มันทำงานสะดวกขึ้น ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเนาะสำหรับคนที่ซื้อมือถือ Galaxy Z Series มาใช้นะครับ ส่วนตัว Z46 FE แล้วกันนะครับ ใช้ชื่อนี้แล้วกัน เพราะว่า Samsung มักจะใช้ชื่อราคาประหยัดเนี่ยจะต่อท้ายด้วย FE อาจจะเป็นพวก S23 FE อะไรก็แล้วแต่ หรือว่า Tab S9 FE เนี่ยก็จะเป็นรุ่นประหยัดตัดลดสเปคนะครับ เขา ว่ากันว่านะครับตัวที่จะลดต้นทุนเนี่ยในชื่อว่า Z Fold 6 FE แล้วกันนะครับ มันจะทำอะไรบ้างในการลดต้นทุนนะครับ1คือไม่รองรับปากกา S Pen นะครับซึ่งผมเชื่อว่า อันเนี้ยหลายคนไม่น่าติดอะไรนะผมเชื่อว่าคนที่ใช้ Z Fold หลายคนก็ไม่ได้ใช้ S Pen นะครับเน้นแค่ว่ามันสามารถ กางจอออกมาได้นะครับสามารถทำ multitask ได้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ มันจะตัดลดตัว S Pen ออกไปนะครับ รวมถึง ในเรื่องของตัวกล้องนะครับอาจจะตัดลดสเปคกล้องลงไปด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าจับตามองคือในเรื่องของตัวชิปประมวลผลนะครับอันนี้มีความน่าสนใจเหมือนกันว่าเขาจะปรับมาใช้ชิปตัวที่มันอาจจะไม่ได้แรงเท่ากับ Snapdragon 8 Gen 3 แต่อาจจะเป็นชิปตัวอื่นนะครับที่อาจจะเป็น Exynos หรือเปล่าต้องมารอดูกันนะครับสำหรับตัว Z Fold FE นะครับว่าแต่เพื่อนๆเนี่ย ถ้าสมมุติว่า Samsung ทำจริงๆนะไอ้มือถือจอพับราคาไม่แพงแล้วมันขายทั่วโลกด้วยเนี่ย สมมุติว่ามันอยู่ในชื่อ Z Fold FE จอพับแบบลักษณะแบบนี้นะแบบกางออกไม่ได้เป็นจอพับแบบตลับแป้งนะแล้วทำราคาออกมาเนี่ยคิดว่า น่าจะโดนกันที่ราคาประมาณเท่าไหร่ผมยกตัวอย่างง่ายๆตัว Z Fold 6เนี่ยราคามันประมาณอยู่เกือบ 50,000 บาทนะครับคิดว่าตัวนี้ต้องขายราคาประมาณเท่าไหร่ถึงจะน่าสนใจแล้วก็การตัดลดสเปคออกไปถือว่าสมเหตุสมผลไหมนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับแล้วก็ตัว Z Fold นะครับน่าจะเปิดตัวในช่วงประมาณสักเดือนกรกฎาคมสิงหาคมในปีนี้นะก็ลองติดตามข่าวสารกันได้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับสำคัญมากๆเลย Subscribe เนี่ยตอนนี้เราจะถึง 600,000 sub แล้วนะครับรบกวนเพื่อนๆจริงๆนะครับอยากไปถึง 600,000 sub แล้วนะครับนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ